สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี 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 มาแล้วมาแล้ว รัฐบาลเน้นๆนะคะ มาแล้วมาแล้ว รัฐบาลเน้นๆจ้า ใครจะตาม ใครจะตาม ใครจะตามกดหัวใจกดหน้าว้าวมารัวๆจ้ะ ใครจะตามกดหัวใจกดหน้าว้าวมารัวๆวันนี้ฟาดไปสองรอบ วันนี้ฟาดไปสองรอบบอกเลยว่าตัวฟันด้วย บอกเลยว่าตัวฟันด้วยจ้า ขอได้บอ ขอคนละ3แชร์ได้ไหม ขอได้ไหมคะ คนละ3แชร์นี่ขอได้ไหมคะ ขอได้ไหมคะ คนละ3แชร์นี่ขอได้ไหมพี่ ขอได้บอ3แชร์นี่3แชร์นี่ขอได้บอขอได้ไหมคนดูเนี่ย ใครก็ได้ ใครก็ได้ที่มีน้ำใจให้หนูกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดหน้าว้าวขึ้นมา กดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดหน้าว้าวขึ้นมาวันนี้ฟาดเลยจ้ะตัวฟันเลยจ้ะดูนะคะ บอกแล้วว่าคนไหนที่กดผ่านก็ไม่ได้เบิง ทุกคนเห็นใช่ไหมภาพชัดบอเสียงชัดบอถ้าชัดบอกชัดถ้าไม่ชัดบอกไม่ชัดนะจ๊ะวันนี้ฟาดไปสองรอบนะวันนี้ฟาดไปสองรอบเน้นๆนะคะ ดันคอมเมนต์เนี่ยจ้าดันคอมเมนต์เนี่ยจ้าผู้ใดจะตามรัฐบาลต่อใครจะตามไปต่อที่รัฐบาลใครจะไปต่อที่รัฐบาลใครจะไปต่อที่รัฐบาลพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดหนาว้าวให้หนูแน่ใครจะไปต่อที่รัฐบาลนะคะกดแชร์3แชร์กดแชร์3แชร์กด9ดัน9มารัวๆจากกดแชร์3แชร์กดเลข9ดันเลข9เอาง่ายๆเนาะกดแชร์3แชร์กดเลข9ดันเลข9มาพี่น้องข่อยก็เมื่อยเด้ข่อยเมื่อยเว้าน้ำพี่น้องเด้อข่อยบอกเลยเหนื่อยนะเอาจริงๆเหนื่อยนะนะคะกว่าจะคำนวณเลขให้เข้านี่เหนื่อยนะพี่นะสวัสดีค่ะผู้ใดเป็นคนใหม่มีบอกใครเป็นคนใหม่มีไหมพี่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ชมหน่อย วันนี้2รอบพี่ถือว่าโอเคไหมวันนี้2รอบพี่ถือว่าโอเคไหมน้องลาวหนูก็พาฟาดไปแล้วเมื่อวานนี้วันนี้น้องนอยพาฟาดอีกพรุ่งนี้ลาวนะใครจะไปต่อบอกเลยว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ มาจาก เมื่อวานนี้น้องลาวตัวเน้นวันนี้น้องนอยตัวฟันเมื่อวานนี้น้องนอยตัวฟัน รัฐบาลเอาไหมรัฐบาลตัวเน้นตัวฟันเอาไหมคะ รัฐบาลตัวเน้นตัวฟันเอาไหมคะ รัฐบาลตัวเน้นตัวฟันเอาไหมพี่ขอคนที่จะตามหนูนะ หนูพร้อมที่จะเน้นให้แล้วนะเอาจังสี่เด้อ ขอคนที่จะตามหนูนะคะพี่จ๋างวดประจำวันที่1กุมภางวดประจำวันที่1กุมภานี้นะคะฟัน นะคะอ่ะกดไลค์กดแชร์ดันคอมเมนต์ขึ้นมาเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ดันคอมเมนต์ขึ้นมาเลยนะพี่ขอคนที่จะตามค่ะพี่จ๋าผู้ใดกดไลค์ผู้ใดกดแชร์ดันคอมเมนต์ขึ้นมาแล้วนะคะขอหัวใจขอหน้าว้าวรัวๆได้ไหมขอหัวใจขอหน้าว้าวรัวๆได้ไหมคะพี่จ๋าชมขอหัวใจขอหน้าว้าวรัวๆได้ไหมคะขอหัวใจขอหน้าว้าวรัวๆได้ไหมถ้าเมื่อนี้ผู้ใดเห็นเด้อพี่น้องเด้อโนอยากจะบอกว่าวันนี้นะคะใครที่ดูไลฟ์สดนะใครที่ดูไลฟ์สดนะคะวันนี้ฟาดไป2รอบเน้นๆนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดไลค์กดเพิ่มเพื่อนได้กดผู้ใดจะตามหนูกดผู้ใดบ่ตามหนูกดผ่านได้เลยค่ะใครจะตามหนูกดเพิ่มเพื่อนมาได้เลยพี่กดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนมาแล้วเมื่อวานนี้นะคะอยากจะบอกว่าน้องลาววังพี่จ๋าหนูจะไปต่อที่รัฐบาลแล้วเนาะพี่หนูจะไปต่อที่รัฐบาลแล้วนะงวดนี้หนูชอบเลขไหนส่งลาวังให้หรือยังคอมเมนต์นะแอดมินส่งลาวังให้หรือยังเราจะไปต่อที่รัฐบาลงวดนี้หนูคำนวณได้เด่น1 4งวดนี้หนูคำนวณได้เด่น1กับ4 1กับ4คืออย่าง งวดที่แล้วหนูคำนวณได้เด่น4กับ9งวดที่แล้วหนูคำนวณได้เด่น4 9ออก หาเก้า งวดนี้หนูคำนวณได้เด่น1กับ4หนูให้1หางนะคะ ถ้าเป็น1กับ4หนูชอบเลขนี้ และสิ่งที่หนูชอบ อ่ะทุกคนดู ทุกคนดูนะ ลาวังเวียงแอดมินส่งให้หรือยังพี่จ๋าหนูให้ทุกคนดูก่อนทุกคนดันคอมเมนต์ขึ้นมา164 972 157ใครชอบเลขไหน3ตัว164 972 157ใครชอบเลขไหน164 972 157ใครชอบเลขไหน164 972 157ใครชอบเลขไหนดันคอมเมนต์ขึ้นมา164 972 157มักเลขใดดันคอมเมนต์ขึ้นมา ชอบไหม ชอบ มือใดมันจะออกเลขที่หนูให้ มือใดมันจะออกเลขที่หนูให้ หนูคัดมาแต่ละตัวนี่คือสวยๆทั้งนั้นนะหนูคัด972เลขประทัดจัดไปพี่จ๋าจัดไป เลขที่หนูคำนวณให้เลขที่หนูคัดมามีแต่สวยๆทั้งนั้น ถามว่ามีโอกาสมาได้บอกพี่ฟังชมเด้อ ทุกตัวมีโอกาสมาได้ เมื่อไหร่จะมา บอกขอยังหลายค่ะขอ3ตัวตรงสักงวดหนึ่งขอเด่นขอดังสัก3ตัวตรงสักงวดหนึ่งไม่ดังมากค่ะเอาดังแค่คนน้อยๆพอเอาดังแค่คนน้อยๆพอแอดมินส่งลาววังเวียงให้หรือยังพี่แอดมินส่งลาววังเวียงให้หรือยังกดเพิ่มเพื่อนได้บอกกดได้บอกได้กดบ่ได้บอกบ่ได้จ้ะกดได้บอกได้กดไม่ได้บอกไม่ได้อ่ะพี่ตาพี่นะคะขอหัวใจขอหน้าวาวให้ชมหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนสติกเกอร์ขึ้นมาฝากกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนสติกเกอร์ขึ้นมาค่ะฝากกดไลค์